สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องพีมหาเยอร์นะครับ วันนี้ผมจะมา แบบ แบบผู้เล่นแบบสถิติผู้เล่นที่โหดๆเลยอะครับ แบบการแข่งอะไรพวกนี้สถิติผู้เล่นแบบเนี่ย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  โอ้โหมีกี่คนนะครับแปดสิบห้าคนนะครับ มา ท่านผู้ชมผมจะทำได้นะครับผม
ท่านผู้ชม
อันดับที่ แปดสิบห้า เป็น อัลลี่เดเล่นะครับอยู่ทีมทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับหรือทีมไก่นั่นนะครับ เขานะครับติดอันดับที่แปดสิบห้านะครับเกิด เกิดสิบเอ็ดเดือนสี่ แล้วก็ปีเก้าสามนะครับความสูงนั่นนะครับ ความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับน้ำหนักแปดสิบนะครับผม ฟุต แบบถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่าตลาดทั้งหมดนะครับสามสิบล้านปอนด์นะครับ ต่อไปนะครับอันดับที่แปดสิบสี่นะครับพาวเจมส์วอสนะครับพาวเจมส์วอสนะครับเกิดวันที่หนึ่งนะครับเดือนสิบเอ็ด ปีสามเจ็ดนะครับน้ำน้ำหนักและส่วนสูงนะครับส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับน้ำหนักหกสิบหกนะครับ ฟุตขวานะครับแล้วก็มูลค่าทั้งหมดสามสิบ สามสิบแล้ว สามสิบล้าน ปอนด์นะครับผม
ปอนด์
ต่อไปนะครับอันดับที่แปดสิบสามนะครับ อันว่าเอล กาซินะครับอันว่าเอลกาซินะครับ ปัจจุบันนะครับ อยู่ทีม ทีมอะไรไม่รู้นะครับผมลืมแล้ว <laughs> นะครับผมจะพูดแค่ชื่อนักเตะก็พอนะครับ วันเกิดนะครับ วันที่สามเดือนห้าปีสามแปดนะครับเอ่อความสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับน้ำหนักแปดสิบเจ็ดนะครับถนัดเท้าขวาหรือฟุตขวานะครับ ฟุตก็ไปเท้านะฟุตแปลว่าประเท้าแล้วก็ขวานะครับมูลค่าทั้งหมดนะครับ สิบสามจุดศูนย์ ล้านปอนด์นะครับจุดสามสิบสามล้านปอนด์นะครับผม ต่อไปอันดับที่แปดสิบสอง ซาฮานะครับ ก็คือซาฮานะครับก็คือซาฮาซาฮาซาฮานะครับ ซาฮานะครับ เกิดวันที่สิบเดือนสิบเอ็ดปีสามห้านะครับ ความสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับน้ำหนักหกสิบหกนะครับ แล้วก็ ฟุตนะครับก็คือเท้านะครับก็คือเท้าขวานะครับมูลค่าที่ซื้อมานะครับสี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับคุณว่าเยอะไหมครับคุณออฟสี่สิบห้าล้านปอนด์นี่คือแบบเยอะกว่าแบบ ไทยนี่ประมาณ
ห้าร้อยล้าน
ไม่ถึง
ไปอาบน้ำที่ไปปิดน้ำมันต์เลยไป
อันนี้นะครับผมจะรายงานถึงอันดับที่ห้าสิบพอนะครับแล้วจะมันจะมี อี พี สองนะครับผม ต่อไปนะครับ อันดับที่แปดสิบเอ็ด <laughs> เฮ้ยทำไมมันยากจังวะ ผมจะเรียกเขาว่าทอมแล้วกันนะครับ ทอมนะครับ เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เดือนสองนะครับ ปีสามแปดนะครับ ส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ น้ำหนักแปดสิบหกนะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ ซื้อมาในมูลค่า สี่สิบ ล้าน บาท ปอนด์ ต่อไปนะครับ อันดับที่แปดสิบข่วยนรก อันดับที่แปดสิบนะครับ เคส โห อ่านยากนะชื่อมันอะ เคสเวดอารอน อารอนครับ เคสเวดอารอน อารอน ดอนดอน เคสเวดอารอนนะครับ เกิดวันที่สิบห้านะครับ เดือนสิบสองนะครับ ปีสามสองนะครับ มีความสูงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ น้ำหนักหกสิบหกนะครับ ถนัดเท้าซ้ายนะครับ ซื้อมาในมูลค่า ห้าจุดศูนย์ ล้านปอนด์นะครับ คือห้าล้านปอนด์นะครับผม มันก็ถูกนะ จากเวสต์แฮมอ่ะ ต่อไปนะครับ คีนไมเคิลนะครับ อยู่ทีมท็อฟฟี่ซะด้วยครับ คีนไมเคิลนะครับ เกิดวันที่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปีสามหกนะครับ ความสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ น้ำหนักแปดสิบสองนะครับ ฟุตถนัดเท้าขวานะครับ ซื้อมาในมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ไหวไหมครับ แคนดี้ ต่อไปนะครับ ลูดิเจอร์นะครับ อันโตนิโอนะครับ อยู่ในทีมเชลซีนะครับ เกิดวันที่สามเดือนสามปีสามหกนะครับ ส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ น้ำหนักแปดสิบห้านะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่า ยี่สิบแปด ล้านปอนด์นะครับผม นี่คือประวัติการซื้อขายของ เนี่ย ลูดิเจอร์นะ อันโตนิโอนะ ต่อไปนะครับ มีเบนนะครับ มีแล้วก็หรือเบนนะครับ มีหรือเบนนะครับ โอ้โห เบนเทนเนาะ <laughs> ผมเรียก ผมจะเรียกเขาว่าเบนนะครับ เบนนะครับ เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เดือนเก้านะครับ ปีสามสองนะครับ ความสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ น้ำหนักเจ็ดสิบสี่นะครับ ถนัดเท้าซ้ายนะครับ มูลค่าที่ซื้อมาทั้งหมด หก ล้านปอนด์นะครับ ไหวไหมจ๊ะ ต่อไปนะครับ อันดับที่เจ็ดสิบหก ทาคอสกีเจมนะครับ หรือเรียกว่าเจมนั่นเลยครับ เจมนะครับ เกิดวันที่ สิบเก้า นะครับ เดือน สิบเอ็ด ปี สามห้า นะครับ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ น้ำหนัก แปดสิบเอ็ด ถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ไหวไหมจ๊ะน้องนัก วันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ทำถึงอันดับ ห้าสิบ นะครับ ทำถึงอันดับ หกสิบ ก็พอแล้วนะ หกสิบ ก็เสียงแหบแล้ว ต่อไปนะครับ ดัฟฟี่นะครับ หรือเจน เชนนะครับ ไอเชน ไอเชน พี่เชน พี่เชน เชนนะครับ เกิดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสามห้านะครับ นี่แบบ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่ง วัดเท นะครับ ความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ น้ำหนักเจ็ดสิบหกนะครับ ตามที่เห็นได้เลยครับ วันเกิด เกิดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสามห้านะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ ซื้อมาในมูลค่า ห้า ล้านปอนด์นะครับ ต่อไปนะครับ คริสเตียน นอร์กัสนะครับ คริสเตียน นอร์กัสนะครับ เกิดวันที่ สิบ เดือนสาม ปีสามเจ็ดนะครับ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบหก ฟุตนะครับ เท้าขวานะครับ ซื้อมาในมูลค่า สาม ล้านปอนด์
ก็ว่าน้อยครับ
น้อยอะเนาะ ออเล่กุนน่าโซชานี่แบบราคาน้อยกว่าเยอะเลยอะ หนึ่งจุดล้านปอนด์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บถ้วยข้าวก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับ ลุคไอลิงนะครับ ลุคไอลิงนะครับ เออเกิดวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนแปดนะครับ ปีสามสี่นะครับ ถนัดนะครับ ทั้งคู่เลยครับ เท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดครับ ซื้อมาในมูลค่า ห้า ล้านปอนด์นะครับ นี่คือประวัติการซื้อขาย ครับผม อยู่ในลีกยูไนเต็ดนะครับ ต่อไปนะครับ แมสตีเคสนะครับ เกิดวันที่ เจ็ด เดือนแปดนะครับ ปี สี่สิบ นะครับ น้ำความส่วนสูงนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ น้ำหนัก หกสิบสี่ นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่า ยี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับผม จุดเด่นจุดอ่อน
น้องเกี้ยนกาบยานี่เสร็จยังน้องบีม
มีหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ โอ้
กลับกลับสิบเอ็ดอะไรอยู่นะ
อะนั่นเรียกเสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ อดัมนะครับ อดัมอาร์มสตรองนะครับ อดัมนะครับ เกิดวันที่ สิบ เดือนสอง ปี สี่สิบ นะครับ ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ น้ำหนัก หกสิบแปด นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ ซื้อมาในมูลค่า สิบแปด ล้านปอนด์นะครับผม ต่อไปนะครับ กันโดแกนนะครับ กันโดแกนนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือน สิบ ปี สามสิบสาม นะครับ ปี สามสิบสาม นะครับ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ น้ำหนัก แปดสิบ นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ ในซื้อในมูลค่า สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ เอ้ยไม่ใช่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ต่อไปนะครับ วูสครับ หรือชื่อคริสนะครับ วูสนะครับ เกิดวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง ปี สามสี่ นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ น้ำหนัก เก้าสิบเอ็ด นะ เอ้ย เออ น้ำหนัก เก้าสิบเอ็ด นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ ใส่เบอร์เก้าอยู่ครับตอนนี้ ค่าตลาดนะครับ ค่าตลาดทั้งหมดนะครับ ไม่ระบุนะครับผม ผมจะเรียกเขาว่าไอ้ฝรั่งเศสแล้วครับไอ้ฝรั่งเศสนะครับ เกิดวันที่ เจ็ด เดือน แปด ปี สี่สอง นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ น้ำหนัก หกสิบแปด นะครับ ใส่เบอร์ สิบเก้า นะครับ ผมจะไม่พูดเบอร์นะครับ แล้วก็ถนัดเท้าซ้ายนะครับ ซื้อมาในมูลค่า สิบหก ล้านปอนด์นะครับ ว่างเมื่อไหร่ก็เสร็จกันนะครับ เจอเก้คาคานคานอสนะครับ เจอเก้คานอสนะครับ เกิดวันที่ สอง เดือน สอง ปี สี่สิบ นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า นะครับ ฟุตนะครับ เท้านะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ ซื้อมาในมูลค่า สิบ ล้านปอนด์ ต่อไปนะครับ เฟดนะครับผม เฟดนะครับ เกิดวันที่ ห้า เดือน สาม ปี สามหก นะครับ ก็ตอนนี้ปัจจุบันค้าแข่งใน เออ นี่ครับ เนี่ย แมนยู ต่อไปนะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ น้ำหนัก หกสิบสี่ นะครับ เท้าซ้ายนะครับ ถนัด แมนยูนะครับ ซื้อในมูลค่า ยี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับ เพิ่งมารู้ ต่อไปนะครับ ซิลวาเบอร์นาโด เบอร์นาโดนะครับ เชดโปรตุเกสนะครับ ซิลวานะครับ เกิดวันที่ สิบ นะครับ เดือน แปด ปี สามเจ็ด นะครับ ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับผม น้ำหนัก หกสิบห้า นะครับ ถนัดเท้าซ้าย อันดับที่ หกสิบสี่ จอห์นส์แม็กกินนะครับ จอห์นส์แม็กกินนะครับ เอ่อ วันเกิดวันที่ สิบแปด นะครับ เดือน สิบ ปี สามเจ็ด นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ น้ำหนัก หกสิบแปด นะครับ ถนัดเท้าซ้ายนะครับ มูลค่าทั้งหมด สามสิบ ล้านปอนด์นะครับ ต่อไปนะครับฟาบินโยนะครับฟาบินโยนะครับเกิดวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบปีสามหกนะครับ ส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบแปดนะครับถนัดเท้าขวานะครับมูลค่าตลาดทั้งหมดนะครับหกสิบล้านปอนด์หูแพงเหมือนกันนะ ต่อไปนะครับฮาเวสหรือเรียกว่าใครนะครับฮาเวสนะครับเกิดวันที่สิบเอ็ดเดือนหกนะครับปีสี่สองนะครับ เอ่อความสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดนะครับถนัดเท้าซ้ายเท้าขวานะครับได้ทั้งคู่นะครับ มูลค่าเจ็ดมูลค่าทางตลาดทั้งหมดเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับฮาเวส ฮาเวสนี่น่าจะได้อยู่นะไม่เป็นไร ต่อไปนะครับลาพอเต้ลาพอเต้นะครับ ลาพอเต้นะครับเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนห้าปีสามเจ็ดนะครับความสูงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับน้ำหนักแปดสิบเจ็ดนะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับมูลค่าทั้งหมดสี่สิบห้าล้านปอนด์ ต่อไปนะครับ โรดลินะครับ โอ้ย นะครับ โลดาลิโลสโลลินะครับ เกิดวันที่ยี่สิบสองเดือนหกปีสามเก้านะครับถนัดเท้าขวานะครับความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบแปดนะครับ เอ่อซื้อมาทั้งหมด เจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับ ต่อไปนะครับ โมฮัมโมฮัมเหม็ดนะครับ โมฮัมเหม็ดนะครับเกิดวันที่สี่เดือนแปดปีสามเจ็ดนะครับความสูงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบนะครับถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่าทางตลาดไม่ระบุนะครับผม ต่อไปนะครับ อันดับที่ห้าสิบแปดผมจะพักที่ห้าสิบแปดก่อนนะครับ ออบาโอบามิยองนะครับโอบาบิยังนะครับ โอบาบิยองนั่นแหละ เกิดวันที่สิบแปดนะครับเดือนหกปีสามสองนะครับความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับน้ำหนักแปดสิบนะครับถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่าทั้งหมดยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับ พักห้าสิบเลยมาตินโอเดกัสนะครับมาตินโอเดกัสนะครับเกิดวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองนะครับปีปี ปีสี่เอ็ดนะครับความสูงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับน้ำหนักหกสิบเก้านะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับ มูลค่าสี่สิบล้านปอนด์นะครับนี่โอบาเปยอง ต่อไปนะครับ เอมิเลียโนนะครับเอมิเอเอมิเลียโนนะครับ ไหนวะ เอมิเลียโนนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง นะครับ ปี สามเก้า นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เออ น้ำหนัก หกสิบห้า นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่าทางตลาดทั้งหมด สามสิบห้า ล้านปอนด์
ที่ชาติปลั๊กปลั๊กไว้นั่น
ไม่รู้ครับ
ที่เซฟเซฟเบ็ดไหม
สเตอร์ลิงนะครับ หรือลาเฮิมนะครับ ลาเฮิมสเตอร์ลิงนะครับ สเตอร์ลิงนะครับ เกิดวันที่ แปด เดือน สิบสอง ปี สามสิบเจ็ด นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ น้ำหนัก หกสิบเก้า นะครับ เอ่อ ถนัดเท้าขวานะครับ วู้ ค่าตลาดทั้งหมด เก้าสิบ ล้านปอนด์ ต่อไปนะครับ มัสเทอุส นะครับ มัสเทอุส นะครับ เกิดวันที่ สิบสาม เดือน หก นะครับ ปี สามสาม นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่าตลาดทั้งหมด สี่ สี่ล้านปอนด์ น่าจะเป็นประตูป่ะใช่นะครับ ต่อไปนะครับ ทิลิอาโก ทิลิอาโกนะครับ ซิวานะครับ หรือเรียกว่า ทิลิ ทิลิ อาโกนะครับ ซิวาครับ นะครับ เกิดวันที่
น้องเรื่องอะไรวะ
ไม่เป็นไร
น้องเลยเนี่ย
ครับ
ยิงตัวเช้านะ ไม่เที่ยนะ
เกิดวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า ปี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ปี สองเจ็ด นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อย แปดสิบสาม นะครับ น้ำหนักนะครับ เจ็ดสิบเก้า นะครับ แล้วก็ถนัดเท้าขวานะครับ ซื้อมาในมูลค่า สามสิบ ล้านปอนด์นะครับ มัตติอุสเป็นประตูเปล่า ไม่ใช่ มัตติอุสไม่ได้เป็นประตูนะครับ ต่อไปนะครับ ไคทานะครับ หรือเรียกว่านาบี้นะครับ ไคทานหรือเรียกว่านา นาบี้นะครับ เกิดวันที่ สิบ เดือน สอง ปี สามแปด นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ น้ำหนัก หกสิบสี่ นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่า สามสิบสอง ล้านปอนด์อยู่ในทีมลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลนี่ก็โหดอยู่นะ ต่อไปนะครับ เทลโวโทมัส ชาโลส ชาโลบานะครับ ชาโลบานะครับ เกิดวันที่ ห้า เดือน เจ็ด ปี สี่สอง นะครับ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ น้ำหนัก แปดสิบห้า นะครับ เอ่อ ถนัดเท้าขวานะครับ ซื้อมาในมูลค่า สาม ล้านปอนด์นะครับ นี่คือประวัติการซื้อขายทั้งหมดนะครับ อันดับสุดท้ายที่เราจะพากนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ เป็น เอนสตองนะครับ เอนสตองนะครับ เกิดวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด ปี สามสอง นะครับ ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ น้ำหนัก หกสิบเจ็ด นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ มูลค่าทั้งหมด สี่ ล้านปอนด์นะครับ สำหรับวันนี้ครับค่อยขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปชม อี พี สอง นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ครับผม ไปแล้ว